มอยมอยมอย มอยหลาย
มามา หมดน่ะ ตามคิวนำเพิ่นเนาะ เรียงแถวกันจั่งซี้ท่านผู้ชม เรียงแถว
ไกลๆละไกลจะได้ใส่แล้วท่านผู้ชม ฮึบ โอ้โห มีแห้งขึ้นหน่อยนึงเลย แต่ว่าซ้ำนี้
เอาเฮ็ดจั่งซี้
แต่ว่าซ้ำนี้จะได้กับบ่พอท่านผู้ชม
รถก็รั่วท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้ก็มื้อนั้นเขาเจ้ามาตำมาตำก้นรถเด้ ก็ยังบ่ทันได้แปลงเทื่อ สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อ มื้อนี้น้องนาจะลงไปใส่น้ำมันเนาะ มาเบิ่งว่าจะเลียนคิวยาวบ่ท่านผู้ชมอยู่ปั๊มปอตอทหลักสองปากเซเนาะ อันนี้ก็แม่นหลักสองปากเซ มีปั๊มปอตอทปั๊มเดียวในปากเซเนาะ มาเบิ่งว่าจะเลียนคิวยาวบ่มื้อนี้ท่านผู้ชม นี่ ฮอดแล้ว โอ้ คิวยาวเลยน้องมิ คิวยาวขนาด รถจักรสามล้อ รถ สองแถว แยกกันเข้าไปเลยเนาะ แต่ว่ารถใหญ่เข้าคิวตัวใดเด้คือสิแม่นคิวคันนี้เนาะ นี่ต่อกลกันไปจั่งซี้ มาสอบถามนำกันว่ามื้อนี้ลิตรเท่าใดท่านผู้ชม แต่ละมื้อราคาน้ำมันบ่คือกันเด้อบ้านเรา บ้านเราก็จะเอิ้นแอดซังกับกาส่วนเนาะ อยู่บ้านท่านผู้ชมเอิ้นน้ำมันหยังแด่คอมเมนต์บอกแหน่เด้อ รถใหญ่แบบนี้เอิ้นน้ำมันหยัง รถจักรใช้น้ำมันหยัง คอมเมนต์บอกแหน่เด้อ น้องนาเห็นท่านผู้ชมเขียนมา อั่น เพิ่นบ่ได้เขียนแอดซังกาส่วนเดะ เพิ่นเขียนหยังจักอย่างนี่แหละเนาะ น้องนาก็บ่รู้ว่าทางบ้านเพิ่นใช้น้ำมันแบบใดชื่อหยัง น้องนาก็บ่จื่อเนาะ บรรยากาศข้างนอกท่านผู้ชม คึกคื้นเนาะ อันนี้ว่าบ่หลายปานใดเดะนี่น้องนามาแต่เช้า คันยามสวยยามเขาเจ้าเลิกล้าเลิกการแฮ่งหลาย นี่ โอ้นี่เด้แอสซังพิเศษ สามพันแปดร้อย กาส่วน สิบแปดพัน แอสซังธรรมดา สิบแปดพัน เอาใส่แอสซังธรรมดาเนาะแสดงว่าลงได้นี่น้องเมย์ น้ำมันลงได้นี่ อ่ะ
สบายดีตอนเช้า
เลย อ่ะ
ตื่นแต่เช้าเลยมื้อนี้
อืม
เพราะว่าบ่ทันย้านบ่ทันใส่น้ำมันแด่
เดี๋ยวเฮ็ดบัตรเด้อน้องเมย์มาเปิดเบิ่งปึ้มล่าสุดบัตรปึ้มเบิดอายุท่านผู้ชมบ่ได้เดินทางมาดนเด้เนาะ
หลายปีเด้มัน
บ่ได้เปิดเบิ่งเด้
บ่ได้ใช้งาน
อ่าเดี๋ยวให้น้องเมย์เพิ่นเฮ็ดอ่าพาสปอร์ตใหม่ก่อนเดี๋ยวพวกเราจะพากันไปเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อมื้อนั้นเก็บเครื่องเก็บของว่าสิไปเที่ยวแหล้วเนาะผู้ด
ด่านบ่เปิดตอนนั้นหั้นนะ
ี เอ่อร้านบ่เปิดแล้วก็ล่าสุดว่าสิเก็บไปอีกผู้ดีมาเปิดเบิ่งบัตรบัตรเบิดกำหนดแล้วท่านผู้ชมเอ้ย
แม่น
ต้องท่าน้องเมย์เพิ่นเฮ็ดอ่าบัตรใหม่ก่อนเด้อบ่ดนเนาะประมาณหนึ่งอาทิตย์ท่านผู้ชมอ่ะ ต่อคิวบาดนี้ มื้อนั้นเฮามาเพิ่นว่าให้จอดรถใหญ่แล้วเอากระตุกมาใส่เนาะเพิ่นว่าเนาะมื้อนี้อันนั้น ไปคิว คิวนี้เนาะ จึงรถวางแหน่ ไปแบ่งทางหลังเพิ่นไปเขา ปั๊มนี่ก็จะมีข้าวเปียกปูแซ่บๆเลยท่านผู้ชมนี่อยู่ทางหน้านี่มีข้าวเปียกปูมีอเมซอนอยู่นี่เนาะ เพิ่นเอิ้นว่าปั๊มปอตอทอนี่ ได้ยินว่าของทางฝั่งไทยเพิ่นแม่นบ่น้องเมย์ ปั๊มปอตอทนี่
แม่น ก็เจ้าว่า
อ่า
ปอตอทอนี่มีแต่อยู่ไทยอยู่ลาวก็มีแล้วตอนนี้
อืม แต่ตรงนั้นก็เห็นปั๊มเดียวนี่แหละในปากซีเนาะปั๊มใหญ่ๆแบบนี้ แสดงว่าลงเนาะน้องเมย์เนาะสิบ สิบแปดพันเนาะ
แม่น
น้ำมันลงเลยเด้อดีใจนำทุกคน
ตอนนั้นเราไปใส่ลิตร
อ่า
ล่าสุดหั้นเนาะลิตรซาวสามพัน
แม่น แม่นมื้อนี้สิบ สิบแปดพันท่านผู้ชมสิบแปดพันปลายนิดๆเนาะดีใจละบาทนี่ ลงแน่น่ะเด้อน้ำมันเด้อบ่ขาดแคลนแล้วมื้อนี้เนาะมีให้ใส่ก็ดีใจหลาย อืม รอท่า
ก็สั่งเบิดเลยนะ
ได้สร้างเบิดแหละอ้าว
อยู่ฝั่งนั้นเด้
ยังแต่เก่าหาพิเศษอยู่ลุง
โอ้ยังแต่แบบเก่าหาพิเศษเนาะ
ได้แล้ว
จะดีสามเนาะตัวนั้นเนาะ
พิเศษสามพันปลาย
โอ้ตรงเดี่ยวรถไปจังได๋เด้บัดนี้ เอากลับออกคืนบ่ เบิดแล้วท่านผู้ชมเอ้ย นี่เด้เพิ่นว่าเรียนคิวมาแล้วว่าเบิดนะ
แอดซังหมด
เราต้องเฮ็ดจั่งใดบัดนี้น้องมี่เดี๋ยวออกกลับบ่
อ๋อแม่นออกทางประตูออกแล้วเลี้ยวเข้ามาคืน
นี่เขาเจ้าก็
แต่ว่าตามที่น้องเมย์เบิ่งนี่คือสิบ่ได้เอารถใส่คือสิเป็นแบบเก่าเพราะว่าตอนนั้นเราเคยมาถามอยู่เพิ่นก็บอกว่าให้เอารถไปจอดไว้แล้วก็กระตุกมาใส่ฉะนั้นเราอยากมั่นใจเนี่ยเราให้จอดรถไว้อยู่นี่รถนี่แล้วก็หาซอกกระตุก
แม่น อืม
ซอกกระตุกมันก็จะไปใส่เพราะว่ารถจักรแย่กันเต็มเลยแล้วก็คนเรียนคิวก็หลายบ่มีรถใหญ่คันใดที่ว่าจะขี่เข้าไปจอดใส่ได้เลย
แม่นตอนนั้นมาก็คือกันท่านผู้ชมเพิ่นต้องได้ให้มีกระตุกเอาเดี๋ยวนี้บ่เห็นกระตุกแล้วแหละน้องเมบ่เห็นไผถือกระตุกเลยมื้อนี้ปกติมีถือกระตุกได้มื้อนี้บ่ได้ถือกระตุกสงสัยต้องเรียนคิวติตรงเรียนคิวกับแถวที่สองหั้นเนาะคันน้องนาเชื่อน้องเมเมื่อกี้นี่ก็เข้าได้แล้วเด้แถวที่สองเมื่อกี้นี่โอ้ก็มีอยู่มีอยู่เห็นบ่เขาถือกระตุกแบบจั่งซี้ต้องไปยืนจั่งซี้ได้น้องเมเอาบ่แบบนี้
บ่ห้อมตัวนั่นตินี่ก็จะคือจอด
ฮะได้บ่ต้องอ้อมอ้อมออกไปนอกน้ำมันก็แฮ่งว่าสิเบิดแล้วท่านผู้ชมเป็นสีส้มเตือนแล้วเนาะอ้อมไปอีก
ถ้าบ่มีรถเลย
หลักสองปากเซเดี๋ยวกลับมาเรียนคิวเทื่อที่สองท่านผู้ชมเดี๋ยวจะถามพนักงานเพิ่นเนาะแอดสั่งเขาหอมได้เพิ่นสีมาหอมนี่อาจจะเข้าบ่ได้ติแหน่ปานนี้ท่านผู้ชมเอ้ยน้ำมันเราก็ได้โอ้ยรอรอรอยังถามพนักงานเพิ่นเนาะเจ้านี่มีบ่คันกาส่วนนี่หาบ่ยากท่านผู้ชมแต่แอดซังนี่ยากเนาะ เอ๊ะสร้างมีบ่ตัวนี้ มีแต่ตัวนั้นบ่ โอ้มีแต่เต่าน่ะท่านผู้ชม ตรงในลงไปเดียนคิวแบบจังซั่นเด้อท่านผู้ชมเด้อเอากระตุกไปซื้อใส่อะเนาะ เพราะว่ารถใหญ่เขาบ่ได้เพิ่นว่าเอากระตุกไปซื้อใส่เอาเพิ่นว่าเนาะ อ่ะ รอคิวตามคิวนำเพิ่นเนาะ เรียนแถวกันจังซี่ท่านผู้ชม เรียนแถว
หมดน่ะ
ใกล้สิฮอดที่เฮาแหละท่านผู้ชม ยังสามเทื่อเนาะสามคิว เปลี่ยนกันใส่คนยืนเป็นกระตุกกับรถจักรเปลี่ยนกันเด้อท่านผู้ชมเด้อจั่งบ่ผิดกันเนาะ ยามเช้าดีแต่ว่าอากาศดีอากาศเย็นท่านผู้ชมเอ้ย อันยามร้อนนี่ผู้ท่าก็อยาก อารมณ์เสียอยู่ เปลี่ยนกันใส่ใส่รถแด่ใส่กระตุกแด่เนาะ
ตอนนี้ก็เลียนคิวกันท่านผู้ชม ไกลๆละไกลจะได้ใส่แล้วท่านผู้ชม ส่วนทางนี้ท่านผู้ชม อ่าเต็มข้างนอกเลย คึกคืนเนาะท่านผู้ชมเนาะ เทศกาลบุญน้ำมัน
เอ้ฮอดคิวน้องนาเด้อ
ฮอคิวเฮาแล้ววะ
เอามีตุ๊กแต่น้อยๆซำนี้ท่านผู้ชม
โอ้ท่านผู้ชมมื้อนี้คือเป็นสีเหลือง
พิเศษเป็นสีเหลือง
โอ้พิเศษเป็นสีเหลืองเนาะ
ที่แพง
เตะบอกใส่เต็มถังเออเต็มตุก
สามสิบห้าเนาะ
เต็มตุกน้ำ ก็ได้อ่าสามสิบหกพันกีบท่านผู้ชม จำนวนหนึ่งลิตรกับห้าสิบเอ็ด
ไป
ลิตรสามพันแปดร้อยสามสิบกีบ ได้แหละ เกือบบริษัทท่านผู้ชมขอให้รถได้หายใจได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่ามันจะจำแล้วอย่างน้อยก็เติมเข้าไปหน่อยนึงสิก็รถคือสิมีแห้งขึ้นว่าโอ้ยน้ำมันมาใส่แล้ว
เต็มตุ๊กนี่ได้อ่า สามสิบหกค่ะ
ฮึบ โอ้โห มีแห้งขึ้นหน่อยนึงเลย แต่ว่าซ้ำนี้
เอาลองเทียจะสิ
แต่ว่าซ้ำนี้จะได้กับบ่พอท่านผู้ชม พอให้มันคุมบ่ <laughs> นี่
อ่ะมาเบิ่งใส่ตุกหนึ่งบ่ขึ้นยังเลยท่านผู้ชมยังเป็นอันนี้คือเก่าเนาะ แต่ว่าเรามีตุกน้อยเด้ มีแต่ว่าเราสิไปหาตุกใหญ่ๆแบบนี้จึงมาใส่อีกท่านผู้ชมเอ้ยเพราะว่ารถใหญ่เจ้าไปจอดเขาเลยว่าอยากใส่หลายๆนี่จอดบ่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นแบบ คือท่านผู้ชมเห็นนี่แหละ เป็นแบบอึกกระทึกหมุนกันอยู่เนาะต้องได้ใส่เป็นตุกเอา จะแม่นรถอิหยังตัวรถอิหยังแหย่กันอยู่ รถใหญ่เราก็ได้เข้าบ่ได้เนาะ ก็มีแต่ไปหากระตุกใหญ่ๆแบบเขาเจ้านี่ท่านผู้ชม คันน้องนาเรียนคิวเรียนเรียนแถวใดคือจั่งซี้นี่ก็ได้ใส่เป็นตุกใหญ่เต็มจั่งซี้เพิ่นก็ใส่ให้อันนี้เรามีแต่ตุกน้อยก็ได้ส่ำนี้เนาะ บรรเทาไปก่อนท่านผู้ชมขี่ไปหากระตุกก่อนบาดนี่ แล้วจึงมาใส่ใหม่เนาะ นี่ย่างหัวตอนนี้เนาะบ่ฮู้ว่าเหยียบหยังโอ้เหยียบนี่เนาะอ้ายเนาะ อาจจะแม่นน็อตหยังจักอย่างท่านผู้ชม ตาบย่างหู้เท่าไรได้อ้าย
สามสิบพัน
หู้หนึ่งสามสิบพันกีบร้อยบาทท่านผู้ชม ร้อยบาทเนาะ นี่ ตอนนี้น้องนางตาตาบย่างอยู่สี่แยก อ่าไฟแดง เอิ้นว่ามังยอหรือว่าหลักสองปากเซ ประเทศลาวภาคใต้เนาะ รถก็หัวท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้ก็มื้อนั้นเขาเจ้ามาตำมาตำกดรถเด้ ก็ยังบ่ทันได้แปลงเทื่อ มีแต่แนวเพช่วงนี้ท่านผู้ชมเอ้ย แต่แนวเพเขามาตำก็บ่ได้ว่าหยังก็มีแต่ว่าน่ะเนาะ แปลง กะตารถผู้นั้นเพิ่นก็ตาบุ้มขี่รถจักรตำ มาเบิ่งเขาเจ้าตาบ อ่ะเอ๊ะกะเดี๋ยวนี้ก็ ทันสมัยแล้วบ้านเราก็ได้ ตาบแบบ จั่งซี้สำบาย อืม เหยียบน็อตเนาะอ้ายเนาะ เหยียบน็อต หูหนึ่งสามสิบพันกีบถ้าเป็นสองหูเด้อ้าย ก็ไล่เพิ่มขึ้นบ่หรือว่า อันนั้นหรือว่าจอดเทื่อหนึ่ง
บ่
ราคา
โอ้ โอ้ต้องไล่เพิ่มขึ้นเนาะตามหูเนาะ หลายหูก็แพงขึ้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ ส้มตอนนี้น้องนาก็ฮอดเฮือนแล้วเด้อเดี๋ยวสิพากันเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำกินเนาะก็ฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อท่านผู้ชมเด้อไปใส่น้ำมันมื้อนี้ก็ยากพอสมควรเนาะเห็นท่านผู้ชมคอมเมนต์ว่าสิใส่น้ำมันสำบายแล้วเด้อน้ำมันมีนำเข้าแล้วว่าซั่นแต่ว่ายังบ่ได้สบายเนาะก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นนำกันนั่นแหละก็ยังยากคือเก่าเนาะล่าสุดน้องนากับน้องเมฆก็ได้ไปยืนเรียงคิวนำเขาเจ้าท่านผู้ชมอ่ะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นแนวใดก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันได้ใต้คลิปวิดีโอเด้อฝากกดไลค์กดแชร์บ๊ายบายสบายดี